นี่แมงวันทองเจาะ ยังไม่ทันแก่เลย แต่อันนี้ก็น่าจะมีแก่แล้ว เพราะว่ามันไล่เจาะ ตอนแรกไม่มีนะ มันเพิ่งมา พอมาปุ๊บมันเหมือนลุมต้นเลยอะ มะม่วงยายกล่ำ กินกับข้าวเหนียวอร่อยมาก ต้นนี้ดกนะ ปีนี้มะม่วงดก เราก็ได้ทำการสอย นี่ ที่ตัดสินใจสอยเพราะว่ามันร่วง เบื่อมากเลย แมงวันทอง นี่ เราก็มากองกองไว้ แล้วก็โยนให้ปลา เนี่ย แมงวันทองเจาะ ก็จะทิ้งไข่ไว้ข้างในลูก บางครั้งยังแก่ไม่จัด เขาก็เริ่มร่วง แต่อันนี้ก็ได้แล้วนะ เราลองชิมดูก็หวานเจี๊ยบ บางลูกก็ยังไม่หวาน บางลูกก็อ่อน เป็นบางลูก ถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ย เราว่ามันหมดต้นแน่นอน รอแก่จัดเนี่ย เออ ดูดิ ยังมีอีกนะที่ยังไม่สอยอะ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไปดูที่ นี่ ที่สอยแล้วไหม อันนี้เราสอยไปแล้วนะ เราสอยไปบ้างแล้ว นี่ อันนี้เห็นไหม นี่ยังอ่อนอยู่ ตอนแรกก็ คิดว่า เราจะสอยดีไหมนะ คือถ้าไม่สอยมันก็ไม่เหลืออะไรก็เลยสอย นี่ยังอ่อนเห็นไหม นี่ ยายกำ ลูกนี้เด็ดสบายไม่ต้องสอยมันเตี้ย ยังเหลืออีกหลายลูก อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ อี ทู อาร์ ทู หรือ อาร์ ทู อี ทู เนี่ยแหละ มะม่วงเมื่อก่อนฮิตมากเลย พันธุ์เนี้ย เพราะเขาสวย ปลูกติดกันเลย นี่ อาร์ ทู อี ทู พวกแอปเปิล คนเฒ่าคนแก่ชอบเรียกมะม่วงแอปเปิล เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะ ที่เราสอยไว้แล้ว ระหว่างทางให้ชมต้นไม้ไปเรื่อยๆ เออ ช่วงที่เราสอยอ่ะ เดี๋ยวให้ดู ช่วงที่เราสอยนะ มันก็จะมีร่วงอ่ะ เสียดายเหมือนกันแหละ นี่ไง ร่วงแตกเลย ออกนอกตะกร้อ หมายถึงออกดูตะกร้อเราเนี่ย ตะกร้อเรา เอียง เอียงกระเทเล่ สอยปุ๊บ มันก็หล่น ไอ้ที่ลงตะกร้อก็ลง แต่ที่หล่นนี่คือลูกใหญ่เบิ่มเลย นี่ลูกสวยๆมักจะออกนอกตะกร้อ ร่วงแตก อันนี้ไว้จิ้มปลาหวาน ไป เหลืองอลาม แวะหน่อยแวะซะหน่อย นี่ สะท้อนแสงเลย งามวงวาน นี่เหลืองกันตนา ชมพู เชื่อแวบ เมื่อไหร่จะถึงมะม่วงเนี่ย มัวแต่แวะเนาะ นี่ หงสุวรรณลืมกันหรือยัง เมื่อก่อนดังนะ กอเกตลืมกันหรือยัง นี่ใบด่างๆ นี่ชายชน เห็นไหมยังสวยอยู่นะ ไป มีคนถามถึงชายชนก็ถ่ายให้ดูแลแวบหนึ่ง วันนี้จะมาอวดมะม่วง นี่ไง เป็นไงล่ะ มันจะมืดๆหน่อยนะ อันนี้เราไว้ในร่ม ที่ลอยนี่ เมื่อก่อนเนี้ยเราเข้าใจว่ามะม่วงลอยน้ำคือมะม่วงอ่อน ดู มันไม่อ่อนนะ มันเป็นมะไอพันธุ์อื่นอาจจะอ่อนลอยน้ำเนี่ย ดูเหลืองและแก่จัด แปลกเหมือนกันเนาะ มีอยู่ประมาณห้าลูก ยายก่ำลอยน้ำแต่เป็นมะม่วงแก่ สรุปคือแก่หมดแล้วนะ ที่สอยมา อาจจะแก่ไม่จัดก็ได้อ่ะห้าลูกช่างมันเถอะ นี่ ได้หลายลูกเลยยังสอยไม่หมดเลย ปวดคอ เพราะเวลาสอยเราต้องเงยหน้าขึ้นไง รู้สึกมันหน้ามืดก็เลยหยุดก่อน โอ้โห เออ อันนี้ก็ลอยน้ำ นี่ เหลืองจะสุกอยู่แล้วลอยน้ำ ได้หลายลูก เตรียมนึ่งข้าวเหนียว อีกประมาณกี่วัน ช่วงสงกรานต์พอดีแหละ โอ้ยอยู่กับต้นไม้ เหนื่อยใจกับมะม่วงเหลือเกิน มีคนถามว่าเอ๊ะอยู่นนทบุรี ทำไมไม่ปลูกทุเรียนเนาะทุเรียนนนท์เขาบอกอร่อยแล้วก็แพงที่สุดในประเทศไทย เคยปลูกแล้วจ้าหลายรอบแล้วไปซื้อต้นจากตลาดตะพงจังหวัดระยองมาปลูก แล้วก็บางครั้งก็คนอื่นให้มาบ้าง ไม่รอดเลยปลูกยากนะทุเรียนเนี่ยใครที่คิดว่ามันง่ายมันไม่ง่ายนะ เมื่อก่อนแถบบางกรวยจะปลูกกันเยอะเดี๋ยวนี้บ้านจัดสรรมาแทนที่หมดแล้ว ปลูกได้แต่มะม่วงเนี่ยที่งามสุด มะม่วงขนุน มันปลูกได้ทั่วประเทศอะมะม่วงกับขนุนเนี่ย ใจอยากได้ทุเรียนทำยังไงก็ไม่ได้สักทีปลูกปลูกไปเชื้อรากินรากสมอลเล่ ก็เลยกลายเป็นมะม่วง รอบบ้านเลย กินไม่ไหว แจกก็ไม่มีใครเอาเพราะว่าแถวนี้มีต้นกันทุกบ้าน ล็อกคอแจกก็ยังดิ้นกันเลยดิ้นหนีไม่ยอมเอาเขาบอกหิ้วแล้วหนัก แย่จังเลย จะเอาไปแลกกับใครก็ไม่ได้เพราะ ที่อื่นก็มีแต่มะม่วงเหมือนกันไม่มีอย่างอื่นเงาะ มังคุดก็ปลูกไม่ได้ แย่เนาะปลูกได้แต่มะม่วง ดู ให้ดูอย่างอื่น วิวทิวทัศน์บ้านเรานี่คนบ้าต้นไม้ก็จะรกๆแบบนี้ เหนื่อยเนาะอยู่กับ พวกต้นไม้เนี่ยจะมีงานให้ทำทุกวันแหละ รดน้ำต้นไม้ แต่ก็มีความสุขในความเหนื่อย ช่วงนี้หอยทากจะเยอะเนาะ เช้าๆเนี่ยมันชอบออก ตอนกลางวันกลางคืนเขาจะกบดานอยู่ในกระถาง เรามาคอยดู นี่ มาคอยดูเช้าๆอันนี้เขาก็สิ้นชีพไปแล้ว ตัวลายแบบเนี้ย ถ้ากินได้คงจะดีเนาะทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่มีประโยชน์เลยหอยทาก เป็นหอยขม หอยโข่งหอยเชอรี่ก็ยังกินได้หอยทากนี่ กินรากกินใบกินต้นไม้เกลี้ยงเลยนะทั้งผักทั้งไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยไม่เหลือเลย เราก็ว่าทำไมเหลือแต่กระถางพอคว่ำไปโอ้โห ออกลูก ผัวเมียลูกหลานเต็มกระถางเลยอยู่กันเป็นแบบ กระจุกอะใต้กระถางอะ นี่อโกนิมา ก็ต้องมียาผงมาโรย ปลูกต้นไม้ถ้าไม่มี ยาช่วยนะ เรียบร้อย ไม่รู้มันมาจากไหนเมื่อก่อนไม่มีนะ ไอ้หอยทากเนี่ย เขาขยายพันธุ์เร็วด้วย ภาพสั่นๆหน่อยนะ เพราะว่าเราซูม พอซูมปุ๊บมันจะสั่น เราไม่มี เอ่อ อะไรนะ เขาเรียกการสั่นอะ ดูต้นโมก ตรงนี้ร่มนะ เหมาะกับการกินกาแฟ ดูต้นไม้ไปกินไป อ่ะ เห็นไหม ผักตะไคร้ปลูกหมด ไม้ดอกไม้ประแดกประดับ อุ้ยดูมะม่วง มะม่วงเบาเก็บไปแล้ว แล้วก็ทิ้งคาต้นไว้ กินไม่ไหว นี่ สุกคาต้นเลย มะม่วงเบา เมื่อก่อนนึกว่ามะม่วงกระร่อน แต่ไม่ใช่เขาบอกม่วงเบา นั่นร่วงเต็ม คนที่อยู่ในเมืองเนาะ คงคิดถึงบ้านอะ เพราะในเมืองอะต้องซื้อทุกอย่างอะ แม้กระทั่งใบกะเพรา